สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้สดใส Channel นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องจอกหูหนูยักษ์นะครับ จอกหูหนูยักษ์ตอนนี้ระบาดหนักที่ลุ่มลำน้ำสงครามนะครับลุ่มลำน้ำสงครามซึ่งเป็นลำน้ำกั้นระหว่างจังหวัดสกลนครและอุดรธานีครับ ก็ตอนกลางนี่จะอยู่ประมาณสักอำเภอสว่างแดนดินอำเภอเจริญศิลป์และอำเภอบ้านม่วงนะฮะ อำเภอคำตะกร้าถ้าเป็นฝั่งอุดรธานีก็จะเป็นอำเภอหนองหาน อำเภอบ้านดุงเลยลงไปที่ จังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับเป็นอาณาเขตติดต่อกัน จอกหูหนูยักษ์เนี่ย แรกๆลุ่มลำน้ำสงครามไม่มีนะฮะว่ากันว่าจอกหูหนูยักษ์เนี่ย แหล่งกำเนิดอยู่ที่อเมริกาใต้ อเมริกาใต้ครับท่านผู้ชมครับ แล้ว พบเจอในประเทศไทย ปี 2544 ตอนนั้น จอกหูหนูยักษ์เนี่ย มีวางขายเพื่อประดับในตู้ปลานะฮะ ประดับในตู้ปลาแล้วต่อมาไม่ทราบยังไงนะครับ เริ่มมีในแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆจอกหูหนูยักษ์ได้แพร่ระบาดหนักที่ลุ่มลำน้ำสงคราม และตอนนี้เป็นปัญหานะครับ มันทำให้เกิด เสียสมดุลนะครับ ความสมดุลทางธรรมชาติ ไม่ดีเลยนะครับสำหรับตอนนี้ พื้นน้ำก็จะเป็นจอกเต็มไปหมดเลยนะครับแทนที่จะเป็นพื้นน้ำใส แล้วก็เห็นผิวน้ำนะครับตอนนี้ก็จะเห็นเฉพาะจอก ซึ่งจอกตัวนี้เขาเรียกว่าจอกหูหนูยักษ์นะครับ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับ พี่น้อง ที่อยู่ทำมาหากินในที่ราบลุ่มลำน้ำลำสงครามนะครับ ไม่เฉพาะลำสงครามครับท่านผู้ชม มันจะมีไปแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้จอกหูหนูยักษ์เนี่ยแพร่ระบาดอย่างหนักเลยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่า จอกหูหนูยักษ์เนี่ย เป็นปัญหากับ ลุ่มลำน้ำสงครามทำให้เสียความสมดุลทางธรรมชาติครับ ครับสำหรับที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลำน้ำสงครามนะครับตอนนี้มีจอกเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อแต่ก่อนนี้จะไม่มีนะครับจะเป็นพื้นน้ำนะครับตอนนี้มีจอกระบาดทั่วไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือแหล่งน้ำธรรมชาติครับท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นผืนน้ำไปหมดเลยนะครับตอนนี้มีแต่จอกนะครับที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นจอก เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูแล้งนะครับก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับแต่ไม่เห็นพื้นน้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับแหล่งน้ำธรรมชาติที่ชาวบ้านเคยใช้ทำมาหากินหาปูหาปลา แล้วก็ ให้ทำการปศุสัตว์ทำการประมง แบบพื้นบ้านนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่า มีแต่จอกเลยนะครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้จอกก็กำลังจะแห้งนะฮะพอฝนตกมา จอกก็จะฟื้นคืนชีพมาเขียวชอุ่มเต็มพื้นน้ำไปเลยครับ ไม่เห็นพื้นน้ำเลยนะครับ นี่ก็คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่เคยใช้ประโยชน์นะครับ ชาวบ้านได้ทำมาหากินอยู่ในแหล่งน้ำตรงนี้ ตอนนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ จากจอกหูหนูยักษ์ได้แพร่ระบาดอย่างหนักครับ ท่านผู้ชมครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ